สวัสดีปีใหม่ไทยครับ หลังจากสงกรานต์ได้ผ่านพ้นไปนะครับ วันนี้ผมก็ จะมาแนะนำวิธีการ สร้างตัว คิว อาร์ Code โดยผ่านตัวโปรแกรม Dynamo นะครับ ซึ่งตัวโปรแกรม Dynamo เป็นปลั๊กอินที่ติดมากับโปรแกรม Revit นะครับ วิธีการครับง่ายๆ สมมติว่าผมกด Run ปุ๊บ ตัวโปรแกรมก็จะทำการ generate คิว อาร์ Code ออกมา พร้อมทั้ง เซฟไปยังโฟลเดอร์ ที่เราได้ตั้งค่าไว้นะครับ ก่อนอื่นครับผมขอลบไฟล์ทิ้งไปก่อน แล้วขอปิดโปรแกรมออกมานะครับ ตัวโปรแกรม Dynamo ครับ รูปร่างหน้าตาก็ลักษณะประมาณนี้ครับ เป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดเก้าจุดหนึ่ง นะครับ ปัจจุบันก็ ถึงเวอร์ชัน หนึ่งจุดสาม แล้วครับ สำหรับใครหาตัวโปรแกรม Dynamo ไม่เจอครับ ตัว Revit ก็มี นะครับ อยู่ในแถบ Manage แล้วคลิกตัวนี้ครับ Dynamo ขึ้นมานะครับ ก่อนอื่นผมขอเลือกตัวที่ อยู่ใน Desktop นะครับ ดับเบิลคลิกเข้ามา เป็นการเปิดเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ จากนั้นครับผมคลิกที่ New เลยครับ เพื่อสร้างไฟล์งานใหม่ขึ้นมา ก่อนอื่นครับเราปรับตัว Automatic ให้เป็นแบบ Manual ก่อน เพื่อไม่ให้มัน generate โค้ดอัตโนมัติขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกช่องแรกครับทำการ Search Code Block ขึ้นมา Code Block นะครับ เอามาหลายๆตัวเลยครับ Code Block ตัวแรกครับ ผมใส่เป็นชื่อไฟล์ โดยใส่เครื่องหมายคำพูด ผมใส่เป็น คิว อาร์ Code เหมือนเราตั้งชื่อไฟล์ครับผม ว่าจะให้ไฟล์ชื่อว่าอะไร จบประโยคนะครับ ต่อมาครับ เป็นที่อยู่ของไฟล์ สมมติว่าผมใส่ชื่อเว็บไซต์ผมแล้วกัน ใครสนใจก็ไปสมัครเรียนได้ครับ ตามเว็บไซต์นี่เลยครับ เป็นเว็บของผมเอง เกี่ยวกับการสอน Revit เบื้องต้นนะครับ หรือใครจะใส่ตัวเว็บ เอ สามหกศูนย์ เข้าไปก็ได้นะครับ สำหรับการอัพไฟล์ขึ้น เอ สามหกศูนย์ เดี๋ยวอธิบายในขั้นตอนถัดไปนะครับ ในคลิปถัดๆไป ต่อมาครับทำการเชื่อมประโยคโดยให้ ตัวนี้ เชื่อมกับตัวนี้นะครับ ก็พิมพ์ x บวก y จบประโยค เหมือนกับว่าเราเอาข้อความมาต่อกันครับ ขึ้นก่อนปึ๊บต่อท้าย ตัวต่อมาครับ เมื่อเราได้ชื่อไฟล์แล้วครับ เราจะทำการ สร้างนามสกุลของไฟล์ .jpg นะครับ ทำการเชื่อมชื่อไฟล์กับนามสกุลเข้าด้วยกัน โค้ดอีกตัวหนึ่งก็เป็น x บวก y เช่นเดิม โค้ดง่ายๆครับ ลองไปหัดเล่นกันดู ไม่น่าจะยาก เชื่อม x กับ y เข้าด้วยกันนะครับ เป็นชื่อไฟล์กับนามสกุลเข้าด้วยกัน ต่อมานะครับ เชื่อมชื่อไฟล์เข้าโฟลเดอร์ก็เป็น x บวก เครื่องหมายตัวนี้ครับ เครื่องหมายทับโฟลเดอร์ ต่อมาสร้างที่อยู่ของโฟลเดอร์ครับ direct path directory path นะครับ สร้างโฟลเดอร์ก็ไฟล์ ต่อมานะครับ image write to file สร้างเป็นไฟล์รูปภาพออกไปนะครับ ก็ผ่านปุ๊บ image เรายังไม่มีรูปนะครับ ตัวพระเอกของงานครับ ก็ตัวคือตัว คิว อาร์ code ครับ ในโปรแกรมไม่มีให้เรานะครับ เราต้องทำการโหลดแพ็กเกจเข้ามา โดยคลิกที่แพ็กเกจเลือก Search for Package พิมพ์ Search หา คิว อาร์ code ตัวนี้นะครับคือพระเอกของงานที่จะทำการ generate ตัว คิว อาร์ code ออกมานะครับ เวอร์ชัน สองพันสิบหกจุดหนึ่งจุดเจ็ด ให้เราทำการกด install นะครับ ของผมได้กด install ไปแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้ แล้วเราทำการคลิกออกมาปุ๊บ เราจะทำการ generate ข้อความข้างต้นนะครับ สองตัวนี้ให้เป็นตัว คิว อาร์ code ก็เลือกนะครับไป input เราต้องการดูรูปภาพตัวอย่างว่า generate ออกมาแล้วเป็นรูปภาพ คิว อาร์ code ยังไงให้เราพิมพ์ search ค้นหาว่า what image นะครับ เพื่อดูรูปภาพตัวอย่าง จากนั้นเชื่อมโยง image เข้าด้วยกัน นี่ครับ จากตัว Image ตัวนี้ครับ เราต้องการเซฟออกไปเป็นไฟล์ ทำการเชื่อมโยงเข้าด้วยกัน ตัว browse ครับ เลือกที่อยู่ของโฟลเดอร์ ผมเลือกเป็นนี่ครับ สมมติว่าผมเลือกเป็น คิว อาร์ Code อ่า นะครับ โฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ หากเราต้องการ generate ตัวข้อความออกมาเป็นตัว คิว อาร์ Code นะครับ ให้เรากด run เห็นไหมครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการ run ตัว คิว อาร์ Code ออกมาให้เรานะครับ พร้อมทั้งเซฟลงในโฟลเดอร์ที่เราได้ตั้งค่าไว้ นี่นะครับ เป็น คิว อาร์ Code ออกมาค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียว จากนั้นเราก็ใช้พวกโปรแกรมในการส่องดู คิว อาร์ Code นะครับ เข้ามา ก็ยกตัวอย่างนะครับ ก็โปรแกรมนี้ครับ ตัว คิว อาร์ Code Reader ใช้ในการส่อง เมื่อเราส่องเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้ไฟล์นะครับ ลักษณะประมาณนี้ หลังจากนั้นเรากดเข้าไปดูในลิงก์ก็จะไปโชว์ในลิงก์ของเรานะครับต่อมานะครับสำหรับการจัดรูปแบบ สมมติว่าผมต้องการจัดรูปแบบนะครับ รูทต่างๆ ผมก็คลิกคุมเสร็จปุ๊บ แล้วผมก็ทำการคลิกขวานะครับ create group นะครับ ก็จะได้เป็นกรุ๊ปขึ้นมา แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ไฟล์ path อย่างนี้ครับ เราสามารถกำหนดขนาดตัวอักษรได้ เวลาเราจะย้ายไปไหนครับ มันก็จะไปติดพ่วงกันไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน คุมคลิกขวา create group โค้ดเปลี่ยนสีก็ได้ ปรับขนาดตัวอักษรนิดนึงนี่นะครับ เราก็จะได้รูปแบบที่ค่อนข้างสวยงาม การเซฟนะครับ ให้เราไปที่ไฟล์ แล้วเลือก Save As ก็ตั้งชื่อเป็น คิว อาร์ Code Generate กับทำการเซฟเข้าไป หากเราต้องการเรียกใช้งานนะครับ สมมติว่าผมปิดโปรแกรมออกไป เปิดโปรแกรม Dynamo ขึ้นมา ก็ทำการ Open ครับ โหลดไฟล์ที่เราได้เซฟลงไป นี่ครับ เพียงเท่านี้มันก็จะเข้ามาอยู่แล้วครับ จากนั้นทำการกด Run Generate ออกมา ท่านี้ครับ เราก็จะได้โปรแกรม Generate คิว อาร์ Code แบบง่ายๆขึ้นมาแล้วครับ จะนำไปใช้ประโยชน์ในการแปะลงไปในบงในแบบก็ได้นะครับสมมติว่าผมนี่ลิงก์หากคุณต้องการดูข้อมูลเพิ่มเติม คุณก็เอา คิว อาร์ Code มาส่องตัวนี้นะ ก็ลักษณะประมาณนี้ครับผม โอเคนะครับสำหรับการ generate code ผ่านโปรแกรม Dynamo ครับผม ขอบคุณมากครับ